ขายกาแฟช่วยแม่บ้านเสร็จแล้วครับ ไปทำงาน ไปทำงานตัวเอง พร้อมเสื้อพร้อม กระเป๋าพร้อมบรรยากาศหลังร้าน บรรยากาศในป่า แม่บ้านกำลังล้างของ ว่าง แล้วครับเสร็จแล้วก็ไปทำงาน วันนี้จะไป ฟิวเจอร์พาร์ค แถวรังสิต รังสิตครับ รังสิตห้างดังย่านรังสิต ครับเดี๋ยวไปตามดูกัน วันนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆครับลูกค้าร้านแม่บ้าน ได้อยู่ครับ เช้านี้ได้อยู่ถึงจะมาเรื่อยๆแต่เขาก็ ขายได้เหมือนเดิม ลูกค้าประจำเยอะ แม่ค้าน่ารัก ยิ้มหวาน มองมองมอง อันแน่แอบมองแอบมอง <laughs> ครับ ไปครับไปทำงานกัน สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากขายกาแฟช่วยแม่บ้านเสร็จนะครับ ผมจะมา วิ่งเอกสารครับ จะไป แถวรังสิตนะครับ ห้างดังแถวรังสิต ตอนนี้ผมอยู่วงเวียนบางเขนครับ อันด้านหน้าผมจะเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับวงเวียนบางเขน นะครับ วงเวียนบางเขนนะครับ อันนู้นมาจาก มีนบุรีนะครับ มีนบุรี ด้านหน้าผมจะไปมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับแยกเกษตรศาสตร์ วงเวียนบางเขน วงเวียนบางเขนนะครับ ส่วนด้านโน้น นะครับโน่น ตรง อันนู้นจะมาจากสะพานใหม่ครับ มุ่งหน้าแยกบางเขนตรงนี้เป็นวงเวียนบางเขนครับ กำลังสร้างสถานีรถไฟฟ้าครับสายสีเขียว หมอชิดคูคตนะครับอีกหน่อยแถวนี้ก็เจริญแล้วครับ ด้านนี้มุ่งหน้าไปแจ้งวัฒนะนะครับ ถนนแจ้งวัฒนะ ผมจะใช้แจ้งวัฒนะข้ามวิภาวดีรังสิต ไปกลับ รถหรือไปยูเทิร์นตรงบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ใช้วิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกนะครับ มุ่งหน้าสู่รังสิต นะครับ ด้านหน้าผมนู่นนะครับ เห็นไหมครับเห็นอาจจะไกลนิดนึงเดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงนั้นจะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เนี่ยครับกำแพงนั้นนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ บางเขนนะครับ นี่จะเป็นอุโมงค์ทางลอดนะครับ วงเวียนบางเขน รถลาติดครับ ดูสะพานข้ามแยก รถติด ขยับขยับไปเรื่อยๆครับ ไปครับไปตามติดกันที่รังสิตครับ มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ ห้างดังย่านรังสิตครับ อันนี้ด้านล่างนะครับเข้าด้านหลัง ใหญ่โตมากครับ มีที่จอดรถโอ้กว้างขวางครับ ตรงนี้ ก็มีโรงพยาบาลแล้วด้วยนะครับ โรงพยาบาลเมื่อก่อนยังไม่ได้สร้างครับตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว เมื่อก่อนจะเป็นป่านะครับแถวนี้ ย่านนี้เป็นป่าหมดเลยฮะ ด้านหลังนี่นะครับเป็นป่าแต่ว่าห้างก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ห้างอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าตรงที่ผม ถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆชาว YouTube ดูนี่คือตรงนี้จะเป็นป่าหมดครับนี่เขาขยายที่จอดรถเต็มนะครับ กว้างขวางมาก นะครับ ไปดูข้างบนกันครับ ไปดูลานจอดมอเตอร์ไซค์ไปดูเที่ยวห้างกันครับไปครับ อัมพรจะพาไปชมห้างไปกันครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆ จอดที่จอดมอเตอร์ไซค์ รับบัตรเรียบร้อยต้องดูโซนก่อน อ๋อ GU 39โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันในห้าง เข้าไปดูภายในกัน ไปกันครับผม เอาละครับเข้าไปด้านในกัน ไปด้านใน
ค่ะก่อนเดินทางออกจากศูนย์การค้า
เช็คอินก่อน
ขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการ
36โอเคผ่านไปครับไปต่อ
ค่ะเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะก่อนเดินทางออกจาก
ไปครับขึ้นลิฟต์
ประตูกำลังปิดค่ะ
ศูนย์การค้า ขอความ
Doors are closing.
ที่สแกน QR code เสร็จแล้วนะครับก็ขึ้นมาขึ้นลิฟต์มาชั้น3 ครับ
ชั้น 2U ค่ะ Second U floor.
2U ชั้น3ครับ ไปตามครับ ไป กันเข้าไปในห้างกัน เข้ามาแล้วครับ ศูนย์การค้า คนไม่เยอะครับคนไม่เยอะคนเงียบ <laughs> คนยังเงียบอยู่เลย นี่ห้างเปิดแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังเงียบอยู่ เงียบ ร้านรวงก็เปิดเยอะนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนครับ มีผมมาเดินอยู่คนเดียวฮะเนี่ย <laughs> สินค้าก็เยอะแต่มีผมเดินอยู่คนเดียวครับ ดีอ่ะสองสามคนสวนกันไปสวนกันมา ไปครับไปดูด้านใน อันนี้ภายในห้างนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับ ไปครับลงไปดูข้างล่างกัน <coughs> ลงไปดูข้างล่างกัน เงียบนะครับ นี่ครับ ศูนย์การค้า ย่านรังสิต ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ ดูนะครับ เงียบครับ คน เงียบมาก อันนี้ชั้น3
เดี๋ยวไหนว่าไงเข้าไปอู่
เดี๋ยวไปลงไปดูชั้น2ชั้น2ดีกว่า บันไดเลื่อนนะครับเนี่ย บันไดเลื่อน ถ้าเมื่อกี้คือลิฟต์ <laughs> ดูนะครับ ร้านรวง เงียบครับ เงียบมาก ค้าน้อย ค้าน้อย นั้น ห้างสีเขียวยังน้อยครับ ใช่เราไป ลงลิฟต์ดีกว่า คงจะไม่เยอะนะครับ คนไม่เยอะคนเงียบ ลงลิฟต์ กลับดีกว่า ลิฟต์สัมผัส โอเคมาแล้ว เป็นแบบสัมผัสนะครับลิฟต์เพราะโควิด ครับไปด้วยครับขอบคุณครับ ไปครับ ในห้าง <laughs> เสร็จงานแล้วครับ เสร็จงานแล้ว เสร็จงานก็กลับ <laughs> คนไม่เยอะครับ ห้างดังย่านรังสิตคนไม่เยอะ คนยังน้อยอยู่ครับอาจจะติดโควิด ช่วงโควิดด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพร พินจิต ขายกาแฟช่วยแม่บ้านเสร็จก็มาวิ่งงานตัวเองครับ นะครับห้างดัง คนเงียบนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพร พินจิต ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ